ก็แพ้5ครั้งครับ ล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านเสกสรรนะครับมวราพรนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่คือคู่แรกคู่เปิดหัววันนี้ครับสวัสดีครับพี่แชมป์ครับ
สวัสดีครับหนุ่ยเรโนครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
พี่ป๋องไปไหน
ก็พี่ป๋องนี่ติดภารกิจครับ สัปดาห์หน้าแกก็ติดภารกิจเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับ หนุ่ยไดโนก็ติดภารกิจเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
นะครับเอาเป็นว่าเดือนนี้อาจจะคิดถึงพี่ป๋องนานหน่อย
เนี่ยพอไม่อยู่ก็จะคิดถึงไง
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับ เอาครับยกแรกคู่แรกครับ คู่นี้นี่ติดตามให้ดีๆเลยครับ เพชรสองคมนี่ทางผู้ใหญ่ไพโรจน์บอกว่านี่คืออนาคตของค่ายคนต่อไปครับ
อายุน้อยนะ17 ปีเท่านั้นเองครับแต่ว่ารูปร่างสูงยาวใหญ่มาก วันนี้ก็ถือว่ามาเข้าเวรแทน เจ้านัทราชานนท์
ใช่
นะครับแต่ว่าเพชรสองคมเนี่ยมีการเตรียมตัว ฟิตซ้อมรอรายการอยู่แล้วครับก็พร้อมเสียบครับ ทักทายด้วยหมัดไป1ชุดครับเพชรสองคม ขยับเดินเข้าหาครับฉลามเพชรอายุมากกว่า6 ปีด้วยกันนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันครับ123 ปอนด์ครับ ส่วนสูงก็ไม่หนีกันมากนะ เอาละครับเริ่มจะ ทักทายกันเจ็บๆครับด้วยแข้งสลับกับหมัดครับ
ขยับไปครับรอจังหวะครับ เตะขวาครับเสยขึ้นมาครับยังใจเย็นอยู่ครับ ฉลามเพชรนี่การเตรียมตัวดีกว่าก็จริงครับ แต่วันนี้นี่มาเจอเพชรสองคมที่ ช่วงหลังนี่ก็โอ้โหไปแจ้งเกิดได้แล้วครับเอาครับต่อยหมัดนี่มีกระเด็นกระดอนให้เห็นครับหมัดขวา
ได้ลุ้นเลยครับหมัดนี้ เกี่ยวแล้วก็ตัดล้มลงไป ยืนขาเดียวครับโดนกวาดล้มลงไป ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับนี่คือครั้งแรก ของทั้งคู่ครับ ที่มีโอกาสได้มาปะทะฝีมือกันแข้งขวาครับฉลามเพชรเกี่ยวแล้วโต้แต่หมัดไม่โดนแต่แข้งโดนครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายฉลามเพชร บวกหมัดโต้ขึ้นไปเหมือนกัน
มีโอกาสที่จะ อุณหภูมิแห่งความเดือดแล้วก็ไม่ครบยกนี่เริ่มเห็นแล้วครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ใส่เต็มกันเลยครับ ขยับเข้าไปครับเตะขวาหลุดครับทางนั้นฉลามเพชรครับรอจังหวะเดินเข้ามาหมัดขวามีเหมือนกันครับเพชรสองคม ดูแล้วนี่เชื่อว่าถ้าผ่านยกนี้ไปได้เนี่ยยกต่อไปนี่เดือดแน่นอนครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นคู่เปิดหัวที่พลาดไม่ได้ครับ จังหวะวางแข้ง เจ้ากันไปชุดนี้ พยายามที่จะโต้ตลอดนะครับไม่มีใคร เนี่ยฮะพยายามจะเน้นที่หมัดครับเพชรสองคมอ่ะดูวงในหน่อยครับฉลามเพชร ล็อกครับ จับบนแต่ว่ายังไม่รีบตีครับ หมดยกที่1ครับคู่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศ บริษัททวินสเปเชียลครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มาตรฐานระดับสากลนะครับ SP Warehouse รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศครับ 0817613333 Compact Brake เบรกมาตรฐาน ยุโรปอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือก Compact Brake ลิงกี้กระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงที่สุดของ street brand ต้องโนบสยามสแควร์ซอย 6 ชุดกีฬาส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมค่ายมวยพอหอมกลิ่นและค่ายมวยสิงห์มาวินครับ
เอาละครับมาดูกันต่อครับ บนเวทีครับยกแรกครับ ฉลามเพชรกับเพชรสองคมครับ แยกออกมาครับเพชรหน้าหรือเพชรหลังครับเพชรไหนจะแกร่งกว่ากันครับ ชื่อนี่มีเพชร อยู่ที่ชื่อด้วยกันทั้งคู่ครับเตะขวาไปครับฉลามเพชร โยนเข่าเข้าไปครับตีคืนมาครับเพชรสองคม ตีมาตีคืน จังหวะรวบแล้วตีซ้ายครับตีขวาขึ้นไปครับยังไม่ชัดเจนครับแยกมาก่อน
มี นอกมีในครับค่อยๆเบียดเข้าไป เป็นนักชกรุ่นพี่ครับฉลามเพชรที่ขยับเดินเข้าหา เพชรสองคมยังไงดีครับขยับ ดึงจังหวะแล้วจิ้มขวาครับแล้วก็อีกทีหนึ่งครับโอ้โหเจอหมัดนี้สุดเลยครับเอาละครับเอาละครับโอกาสทองของเพชรสองคมโอ้โหดูครับรอจังหวะและกดเปรี้ยงครับเน้นๆเลย
โอ้
โอ้ต้องกอดไว้ก่อนเลยครับฉลามเพชร
โหนี่ครับแกว่งเลยครับเอาครับ นาทีวิกฤตครับตอนนี้ครับฟื้นหรือยังครับฉลามเพชรครับ เพชรสองคมโยนเข่าเข้าไปครับ ตอนนี้กลายเป็นฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดนี่เป็นนั้นเพชรสองคมก่อนครับตีไปจะจับขาแล้วดันล้มลงไปดีเสียหลักลงไปทั้งคู่ครับ
ดูครับสะดุ้งโหยงครับเจอหมัดเมื่อสักครู่นี้ เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วเหมือนกันครับฉลามเพชร ดูว่าเพชรสองคมจะ ตามได้ไหมครับจะตามงานได้ไหม ขยับเข้าไปครับโอ้โหพยายามงัดศอกไม่โดน วงในครับ ล็อกแล้วตีครับต่างฝ่ายต่างตี ก็ดูเหมือนว่า อาจจะยังไม่เร่งมากครับทางด้านเพชรสองคม นี่ฮะค่อยๆเบียดเข้าไป แล้วก็รอหาจังหวะ ต่อยหมัดครับ วันนี้มานิ่งครับ รอ บวกหมัด รอกดเน้นๆครับขยับเข้าไปนี่ครับหมัดขวาครับเจอแข้งซ้ายครับ วงในกดแขนไม่มีอะไร
เอาครับแยกมาครับช็อตนี้ครับ เดินเข้าหาครับฉลามเพชรเตะขวาโดนหมัดอีกแล้วครับจากเพชรสองคมครับเจอศอกสั้นๆครับ หน้าลอยกาดตกมือหล่นไม่ได้เลยครับทางด้านฉลามเพชรครับเพชรสองคมมาครับรอจังหวะครับยังไงดีขยับถีบไว้ต่อยคืนเหมือนกัน
ละวงในครับของฉลามเพชร พยายามจะขึ้นบนแล้วก็เด้งตีครับ แหมเพชรสองคม วงในเนี่ยรวบเอวเอาไว้ครับ ยังไม่เร่งอะไรมากมาย ขยับเข้าไป ปลายยกครับแข้งซ้ายครับ เพชรสองคม แล้วครับบทยกที่2ครับ เปิดหัววันนี้ไปดูไฮไลท์ยกที่ผ่านมาครับเนี่ยครับ หมัดของเพชรสองคมครับโอ้โหต่อยขวาตรงแม่นมากครับ นี่ฮะย่อเลยครับแม่ยังดีที่ไปติดเชือกครับ นี่ฮะหมัดของเพชรสองคมพยายามหาจังหวะต่อยอยู่ตลอดนะครับ ก็ถือว่า เป็นการเตือนนะครับสำหรับทางด้านฉลามเพชรถ้าเกิดการตก อาจจะโดนอีกครับ มาดูว่ายกนี้ทีมงานแก้เกมยังไงครับ ทีมงานค่ายมวยส.ราชภูมิ ยกที่3ครับลุยต่อ
เดินเข้าหาครับท่านฉลามเพชรครับ เตะซ้ายครับ ขยับไปถีบสวนมานี่ไม่โดนครับตีครับวงในล็อกได้คล้องได้ครับเด้งตีครับ เอาครับเปลี่ยนแผนมาเล่นวงในบ้างครับ ในเมื่อสู้ วงนอกไม่ได้ก็ต้องปรับมาเจอวงในครับ ยังไงครับคนละทีอยู่แยกออกมา
ละมาดูแผนวงในของฉลามเพชร ตีได้ไม่ได้ครับโอ้โหหมัดขวาแม่ยังทำงานได้ดีครับ เสียบเข่าครับฉลามเพชร เน้นในครับเกาะติดเกาะติด แล้วตีได้ไหมเด้งตี เอาลูกแข็งแรงมาสู้ครับ เพชรสองคมหมุนออกมาล็อกล็อกล็อกแม่แต่ว่ายังโต้ไม่ได้
เอาครับแยกออกมาครับ ขยับเดินครับ ฉลามเพชรเตะซ้ายไปครับ หมัดขวาแม่แล้วก็เสียหลักล้มลงไปเองครับ โอ้เพชรสองคมเนี่ยรอดักเลยนะ
เข้าหลวมไปหน่อยครับ เอาละครับเตะซ้ายแล้วจับในครับ เพชรสองคมก็ล็อกสู้ครับแล้วก็มีโต้ครับวงใน ต่างฝ่ายต่างล็อกแล้วก็ตีเข่า ล็อกแล้วเด้งตีครับฉลามเพชรอ้าวจังหวะนี้แม่เพชรสองคมไปเข่าอ่อนล้มลงไปอยู่ล่างครับ
ครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ เพชรสองคมยกนี้ออกมาตั้งรับครับบังไว้ก่อน ฉลามเพชรเดินเข้าไปแม่แต่ก็จังหวะยังหลุดยังหลวมอยู่ครับ หมัดขวาดึงแล้วก็จะตอบโต้คืนยังไม่โดนครับตีก่อนครับตีคืนพยายามรูดมาตีซ้ายครับรวบรัดล่างแล้วก็ให้กรรมการแยก
วงในก็เริ่มจะตีได้ครับทางด้านฉลามเพชรครับ ส่วนเพชรสองคมก็เน้นที่นอกเหมือนเดิมครับ ดึงจังหวะ นี้เป็นของใครขยับขยับ เอาละครับพยายามขวางแล้วเสียบ นี่ฮะลูกล็อกลูกมัดนี่เป็นฉลามเพชรแล้วครับ เอาฟัดไปเรื่อยครับตามสไตล์ เน้นวงในเป็นพิเศษครับยกนี้
แยกมาครับ ขยับเตะซ้ายหลุดไปครับเจอศอกสั้นๆนี่ก็ยังไม่ถึงตัวครับตีก่อนครับวงในตีครับ เปลี่ยนแผนมาวงในครับยังไงครับเพชรสองคมเพชรสองคมพยายามตีคืนเหมือนกันครับล็อกคืนตีมาตีคืนครับบิดมาหาเหลี่ยมก็ตีมาเสียบคืนรอจังหวะแล้วก็ขวางไว้ก่อนครับ ขวางแล้วตีครับฉลามเพชรขวางแล้วตีทีนึงครับเอาครับ นี่ขวางหน้าบ้านตัวเองเลย
โอ้โหดูครับยกนี้นี่หนักไปทางวงในครับยกนี้ วงนอกมีบ้างปะปลายครับ แต่ว่าฉลามเพชรนี่ถึงตัวตลอดครับเสียบเข่าเข้าไป ขยับขยับ ช่วงปลายยกที่3ครับ แข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มเต็ม ถีบครับแล้วต่อยหมัดจังหวะนี้เอาร่วงเลยครับโอ้โห แม่กลายเป็นว่าเพชรสองคมมาโดนหมัดซะเองครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจบที่ยก3ครับ หลังจากที่พยายามเดินเบียดมาทั้งยกแล้วครับยกนี้ พยายามเน้นวงในนะครับ แต่จบด้วยหมัดครับ ฉลามเพชร ส.ราชภูมิครับเอาชนะน็อกทางด้านเพชรสองคมสวนหลวงรถยกไปในยกที่3นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับ แจ้งเกิดได้แล้วครับหลังจากที่ไฟ ล่าสุดแพ้น็อกมาครับไฟนี้กลับมาชนะน็อกได้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์อีกครั้งหนึ่งครับ หมัดไหนครับหมัดนี้ครับโอ้โหขวาตรงครับ อีกมุมหนึ่งครับ ให้เห็นกันชัดๆครับ น่าจะโดนบริเวณกกหูนะ เรียบร้อยครับ อีกมุมหนึ่งครับ เอาให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับนี่ฮะ จบ ที่ยก3